ข้าวหลามจ้า ข้าวหลามจ้า ข้าวหลามร้อยเอ็ดจ้า
เอาข้าวหลามมาเท่าไหร่
อ้าวข้าวหลามมาจ้ะแม่
เอา
นี่ครับ
บัดกูเหลียวบางๆมันคือกูซื้อมาเศร้านี่แก
ว้ายแม่มันคือกันซื้อๆอันนี้มันข้าวหลามร้อยเอ็ด
แม่นบ่
มันเป็นข้าวหลามมาแทนที่นี่
แม่ซื้อมา แม่ซื้อมาฝากพ่อแม่ว่ามันอร่อยเอาลงมาจะเงี้ยน
บ่จ้าบ่จ้านี่มาละ50 บาทจ้า
แม่นบ่บูหนาส่งลาบ ลักเอา ลักเอาผู้ใด
มันละ50 บาทจ้าขมัดน้อยขมัดใหญ่สิมันละ100จ้า
บาดหลายมา เอาขายมันละ30มันละ30
เอา ขายก็สิเป็นหยังเขาขายมันละ30แต่ว่าแหละสิขายมันละ50กับมันละ100ไม่แม่
บาทที่ใส่มันอร่อย
เอาขายจริงแต่ก็ถือกับผู้ขายดิ
เขาสิไปขายผู้ใดผู้เดียวไปน้ำ
เอาก็ขายให้แม่นี่ล่ะนี่แหละเขาจะว่าเหยียบเสียกขายนี่แม่
เทียบเทียบแบบไหน
เอาก็พ่องัวพ่อควายแล้วก็เหยียบเสียกไว้ขายได้เท่าไรกันขายแต่แม่ไม่ได้กำไร10 บาทแล้วก็สิขาย
เคยเห็นมาบ้าน
จ้าหรือแม่จะว่าเอาจ้าแม่เอาบักทั่วบักขนาดเนี้ย
บ่
ทั่วฝักยาวจ้าเพราะฝักตามมันเบิด
กินบ่ได้ บ่ได้ตัว
เอาเสียกินไม่ได้จ้า
ท้องเสีย
โอ้ท้องเสียเอาไปหาที่งานมารับกันเลยจ้า
ไปหมอลำ
จ้าการทั้งหมดนี่1,000จ้า
บาทมาแพงแท้
เอาบ่แพงแม่สิกินบ่
บ้านเมียงเขาบ่ขายปานนั้นดอก
เอากัน
บักทั่วกำละ20 บาทที่มาขาย1,000จัง
โอ้ยอย่าสิเถียงไรเถอะแม่
สิแจ้งคนมาจับเด้นี่
เอาบ่อยากดอกใส่ว่าแหลเป็นผู้ปลูกกันยาเขาว่ามันแพงก็ไปปลูกกินเองที่หลัง
มันเป็นมิจฉาชีพตัวนี่ มิจฉาชีพเหรอเนี่ยนี่
บ่ละแม่นี่ล่ะได้ให้ได้แหลกก็เอาละนี่
ดูนี่ อันนี้เอาว่าสักจ่าย100
ฮะ
ขาย100
โอ้ยบักองุ่นบักไข่นี่แม่บักไข่แซ่บ
นั่น เอาตัวน้องมาขาย บ่
บักไข่แซ่บแม่
เอาเพิ่นไป มันอยากขายให้อันนี้กว่าตะกะแตนี่ก็เสีย100
ไม่ยัง นี่เอาซะมาคืออยากเลยเอาอย่างสิซะแม่
เอาจังได
เอาตั๊กแตนกับองุ่นมาแลกเอาอันนี้สักขนาด
แม่ก็บอกว่า
จ้าแลกเอาบักทั่ว
แต่ยังว่าแม่ว่าอยากบอกตัว
โอ้แลกอยากบักอันนี้ไอ้นี่บอกขลาบอก
เอาลาไปกินไปสามัคคีก่อน
จ้าจ้าจ้าแลกเอาแลกเอาแม่เอาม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 าแม่
เอาเคยบ้างเดียว
เอาแม่ให้มาจักอัน
จานเดียวมันก็หลายตัวเนี่ยน่ะ
เอากันอันนี้ก็อันเดียวมันก็หลายเม็ดที่แม่
อีปอบกินมึง สร้างให้
กันบ่เอากันไปนี่ต้อหน้าต้อหลังแล้วไปหาขายผู้อื่นก็ได้ดอก
ไปขายมื้อนี้บ่ต้องไปล่ำเด้อ ขายนะ